ครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่องของการวิเคราะห์โครงสร้างแบบ indeterminate โดยใช้วิธีของแรงนะครับ ทวนสั้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะ ทำตัวอย่างให้ดูตัวอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะลงมือทำวิเคราะห์จริงๆในครั้งนี้เนาะ ฉะนั้น หัวใจสำคัญของการวิเคราะห์โครงสร้างแบบ indeterminate ด้วยวิธีการของ force คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าโครงสร้างมันเป็น indeterminate กี่ดีกรีถูกไหมครับ จำนวนของดีกรีนี้ จะเป็นจำนวนของ redundant หรือแรงที่เกินมา ซึ่งโดยวิธีการของแรงคือเราจะเอา redundant ออกใช่ไหมเพื่อสร้าง สิ่งที่เราเรียกว่า primary structure เงื่อนไขในการเลือก redundant มีแค่ว่า เลือกตัวไหนก็ได้ที่เมื่อเลือกแล้วเอาออกแล้ว โครงสร้างยังมีเสถียรภาพอยู่ เนาะ เมื่อเอา redundant ออก เราจะมีโครงสร้างที่เป็น primary structure อย่างในรูปนี้ โครงสร้างนี้มันมี reaction 3 ตัวที่นี่ และมี reaction อีก 1 ตัวที่นี่ เท่ากับว่า มีอนนอยู่ 4 ใช่ไหมโครงสร้างนี้ก็เลยกลายเป็น indeterminate first degree พอเป็น first degree จำนวนของ redundant ก็เลยเป็น 1 ใช่ไหมเราต้องเอาออก 1 ตัว นะ ถ้าเป็นรูปนี้ เราเอา by ออก ซึ่งจาก งานที่ให้ทำครั้งที่แล้ว เราจะเห็นว่ามันมีทางเลือกหลายหลายทางไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ เมื่อเอา by ออกแน่นอนไอ้นี่ ย่อมไม่เท่ากับโครงสร้างที่ต้องการจะวิเคราะห์แน่ ดังนั้นจึงต้องมีโครงสร้าง ที่ไม่มีแรงภายนอกอื่นแล้ว แต่มี redundant ที่เราเลือกเป็นตัวกระทำใช่ไหมคือต้องทำอันนี้ให้ได้ก่อน นะแล้วสองรูปนี้จับรวมกันถึงจะกลับไปเป็นรูปตั้งต้น ดังนั้นในการวิเคราะห์ ไอตัว redundant ที่เราเอาออกไปเนี่ยแสดงว่ามัน บังคับ โครงสร้างเราให้ทำบางอย่างอยู่ใช่ไหมอย่างตอนเนี้ย by บังคับบอกว่าที่จุด B มีการเคลื่อนที่ไม่ได้นะ ฉะนั้น ในรูปที่เป็น primary structure รูปนี้คงจะมี delta B เกิดขึ้นแหละ รูปที่เป็นโครงสร้างที่มี redundant กระทำก็คงจะมี delta B dash ที่นี่เกิดขึ้นแหละ เราก็เลยมีเงื่อนไขใช่ไหมเงื่อนไขความต่อเนื่องมาบังคับว่า จะมีรูปนี้มีได้ จะมีรูปนี้มีได้ แต่เมื่อจับรวมกันแล้วต้องกลับไปเป็นรูปตั้งต้น งั้นพอเราทำอย่างนี้เราจะวิเคราะห์หา by ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะสมมุติเราดูตัวอย่างนี้ นะเพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดว่า เมื่อคราวแล้วที่อาจารย์มาจบอยู่ที่ สมการความต่อเนื่อง แล้วเดี๋ยวมันออกมาเป็นแรงแล้วมันไปวิเคราะห์โครงสร้างได้ยังไง งั้นผมถือว่าผมเลือกเอา redundant ตามรูปนี้เนาะ ถ้าผมเลือก remnant ตามรูปนี้หมายความว่าผมก็จะเริ่มวิเคราะห์โครงสร้างที่เป็น primary ก่อน นะจะใช้วิธีไหนวิเคราะห์ก็ได้นะครับ จะใช้ conjugate beam ก็ได้ วิเคราะห์การเสียรูปเนาะเพราะตอนนี้สิ่งที่เรากำลังพยายามจะวิเคราะห์ เราพบว่า สมการเงื่อนไขในรูปนี้คือ delta B ใช่ไหมบวกด้วย delta B dash จะเป็น0นะ โอเคไหม ไอ delta B เนี้ย มาจากนี่ ในขณะที่ delta B dash นี้ มาจากตัวนี้ ถูกไหม แสดงว่าผมต้องไปวิเคราะห์หา delta B จะใช้วิธีอะไรอ่ะ แล้วแต่เลย ถ้าในรูปนี้บอกสมมุติเอา conjugate beam คุณจะไม่ใช้ conjugate ก็ไม่ว่ากันนะ สมมุติถ้าผมจะใช้ conjugate beam หา delta B แสดงว่าผมจะต้องสร้าง ผมจะไปเร็วๆของ conjugate นะ แสดงผมจะต้องสร้างคาน conjugate และผมจะต้องเอา bending moment ที่เกิดขึ้นบนคานจริงนี้มากระทำเป็นแรงบนคาน conjugate ใช่ไหม ฉะนั้น delta B คือ อันนี้คือ primary structure เนาะผมเขียนเอาไว้ก่อนเดี๋ยว conjugate beam ก็จะกลับทางอย่างนี้ถูกไหมครับ ใช่ป่ะ อันนี้เป็น fix พอเปลี่ยนเป็น conjugate beam นี่กลายเป็น free อันนี้เป็น free นี่ก็กลายเป็น fix เนาะโอเคมีแรงแบบนี้ เราก็จะรู้ว่าจะเกิด bending moment หน้าตาแบบนี้ถูกไหม bending moment หน้าตาแบบนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับ 300 กิโลนิวตันเมตรที่บริเวณ support เป็นลบ ฉะนั้นถ้าผมเขียน เราก็จะเจอ แบบนี้ใช่ไหม อันนี้คือ conjugate beam ระยะนี้คือ 6 เมตร ระยะนี้คือ 6 เมตร เราบอกว่าเราอยากรู้ delta B delta B บนคาน conjugate หาจาก delta B บนคานจริง หาได้จาก bending moment บนคาน conjugate ใช่ปะ MB dash แสดงว่าผมกำลังจะตัด section ที่จุด B ถ้าผมตัด section ที่จุด B มันก็คืออะไร เปรียบเสมือนเป็นแบบนี้ใช่ไหม MB dash อยู่ที่นี่ ใช่ปะเห็นพอเป็นอย่างนี้ นะ ผมก็ take moment นะรอบจุด B รอบจุด B มีโมเมนต์อะไร แล้วก็พบว่าไอ้แรงกระจายตัวนี้ก็จะแทนด้วยแรงเดี่ยวหนึ่งตัว แรงเดี่ยวตัวนี้คือ1ส่วน2 300ส่วน EI คูณด้วย 6 ตำแหน่งอยู่ที่ไหน ตำแหน่งก็คืออยู่ที่4บวก6ก็เป็น 10 เมตรใช่ไหม คือมันอยู่ที่ 2L ส่วน 3 จากนี่ ใช่ไหม นะ เห็นพอเป็นอย่างนี้ MB dash ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ นะ900ส่วนด้วย EI ใช่ไหม แล้วคูณด้วย10เมตร ก็มาเป็น ลบ 9,000 ส่วนด้วย EI ถูกปะ ได้แล้วนะ delta B ฉะนั้นพอเราได้ delta B เราก็ต้องไปหา delta B dash ใช่ไหม delta B dash สมมุติถ้าใช้ conjugate beam เหมือนกันอ่ะ ไอ delta B dash คือมาจากรูปขวามือใช่ไหม Conjugate beam ของผมจะหน้าตาเป็นไง ก็หน้าตาเหมือนเดิม ใช่ปะ แต่ว่า bending moment ที่เกิดขึ้นบน รูปนี้เป็นไงครับ เราจะพบว่า มันก็จะเป็นโมเมนต์บวก หน้าตาแบบนี้ใช่ไหม ถูกปะ นะเป็นโมเมนต์บวกหน้าตาแบบนี้ใครยังไม่แม่นก็ ฝึกวิเคราะห์เพิ่ม คราวนี้ bending moment ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็น by คูณด้วย 12 เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะเป็น 12 by ส่วน ei ติด by เนาะเพราะ by คือเรายังไม่รู้ ใช่ไหม เสร็จแล้วเหมือนเดิมอยากหา delta B dash มันก็กระบวนการเดียวกันแสดงว่าผมก็ต้องมาหา bending moment ที่ B ใช่ไหม ก็คือต้องหาตัวนี้ งั้น delta B dash ก็คือหามาได้จาก bending moment บนคาน conjugate ที่จุด B ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ อันนี้เราจะมีแรงขนาด1/2คูณด้วย12 by ส่วน ei ระยะ 12 ใช่ไหมนี่คือแรง ตำแหน่งของมันอยู่ที่ 8 เมตรใช่ไหม2/3ของ LL เป็น 12 นะ แล้วพอเป็นแบบนี้ พอเขียนรูปชัดๆมันก็จะคำนวณหาไม่ยากใช่ไหมนี่ก็จะออกมาเป็น นะ72 by ส่วน ei ใช่ไหม แล้วคูณด้วย8เมตร นะ อันนี้ออกมาเป็น576 by ใช่ไหม ถ้าผมคำนวณตัวเลขผิดตรงไหนทักนะครับ เราได้ delta B dash มาติด BY ฉะนั้นเราจับตัวนี้ แทนเข้าไปที่นี่ใช่ไหม เราจับตัวนี้แทนเข้าไปที่นี่ใช่ไหม แสดงว่าเราได้สมการนี้นะ delta B คือลบ 9,000 ส่วน EI delta B dash คือนะ576 BY ส่วน EI รวมกันเป็น 0 ดังนั้นสมการนี้จะทำให้เราหา BY ได้ BY เท่าไหร่ครับ 9,000 หาร 576 เป็นเท่าไหร่เอ่ย 9,000 หาร 576 เป็นเท่าไหร่ 15.6 กิโลนิวตันโอเคไหมแล้วพอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บทำไง ตอนนี้มันเท่ากับว่าเรากำลังได้รูปนี้นะครับ ถูกไหม นี่ผมกลับมารูปแรกแล้ว กลับมารูปนี้แล้ว เพราะตอนนี้ผมรู้ by แล้ว by นี้ก็คือตัวเดียวกันกับ by นี้ถูกไหม แสดงว่าตอนนี้จากรูปนี้ที่เดิมมีอนนอยู่ 4 ตัว เรารู้มา 1 ตัวแล้ว จากเงื่อนไขความสอดคล้องเมื่อกี้งั้นพอเป็นแบบนี้กลับมาใช้เนื้อหาก่อน midterm ทั้งหมดละ แสดงว่าถ้าผมเขียน free body diagram ที่นี่ 50 15.6 ผมสามารถใช้สมการสมดุลหาแรง 3 ตัวที่เหลือได้ถูกไหม ซิกมา fx ในที่นี้ รู้เลยว่า ax เป็น 0 ซิกมา fy ในที่นี้ รู้เลยว่า ay ลบ 50 บวกด้วย 15.6 ต้องรวมกันเป็น 0 แสดงว่า ay จะต้องเท่ากับ 34.4 ใช่ไหม Take moment รอบจุด A เอาเป็น 0 ก็แสดงว่าผมมี MA ผมมี 15.6 คูณกับระยะ 12 เมตร ลบด้วย 50 คูณด้วย 6 เมตร รวมกันเป็น 0 MA มีค่าเท่ากับช่วยกดหน่อยเท่าไหร่ครับฮะ 112.8 กิโลนิวตันเมตร คราวนี้พอเราได้อย่างเงี้ยมันทุกอย่างมันกลับไปที่ของความรู้เดิมหมดเลยเนาะ50 15.6 34.4 และ 112.8 งั้นถ้าเราจะวิเคราะห์เราก็จะเขียน shear force diagram ก่อนใช่ไหม ถ้า shear force diagram เราก็จะมองเห็นว่า 34.4 คงที่มาลบ 15.6 แบบนี้ใช่ไหม เมื่อเราได้ shear force diagram เราก็จะสามารถเขียน bending moment diagram ได้ใช่ไหม bending moment diagram เจอลบ12ลบ 112.8 ใช่ไหม บวกขึ้นไป 34.4 34.4 คูณ 6 เป็นเท่าไหร่ครับฮะเป็นเท่าไหร่นะครับ 206.4 โอเค 206.4 ลบไป 112.8 เหลือ 93.6 ใช่ไหมโอเคสมมติตามนี้ก่อนเนาะ ผมขอขยับให้นี่ออกมาก่อน 93.6 ก็แสดงว่าค่ามันจะขึ้นมาอยู่แถวๆนี้นี่คือ 93.6 ใช่ไหม เสร็จแล้ว ลบ 15.6 คูณ 6 เป็น 93.6 ใช่ไหม แสดงว่าถ้าอย่างนั้นที่นี่จากบวก 93.6 ก็จะไปจบที่0พอดีได้ Bending Moment Diagram โอเคไหม เห็นวิธีการเนาะ บอกว่าปลายทางจริงๆอ่ะเราต้องการมาถึงนี่ จริงๆเราต้องการมาถึงนี่ แต่ไอเนื้อหาที่เรียนในบทนี้จริงๆเนี่ย หัวใจสำคัญจริงๆอ่ะที่เข้ามาช่วยอ่ะ มันทำแค่ตรงนี้ ใช่ไหม มันพยายามที่จะ สร้างเงื่อนไขนี้ขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถหา redundant ได้ เมื่อเราหา redundant ได้ มันเหมือนตอนนี้โครงสร้างมันเหลือแค่ determinate structure งั้นกระบวนการที่เหลือทุกอย่างเหมือนกับที่เรียนมาก่อน midterm ทุกประการ โอเคไหมครับ โอเคไหมไม่มีเสียงตอบจากสวรรค์ จะรู้ว่าโอเคไหมก็คือ โอเค ผมขอใช้เวลาสั้นๆตอนท้ายนะให้พวกเราเห็น บางอย่างซึ่งถ้าผมพูดก่อนหน้านี้พวกเราคงไม่เข้าใจ เมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่า ไอเดียสำคัญของเราคือ เราจะ แปลงตัวนี้ให้มันกลายไปเป็น primary structure อันนี้แล้วแต่ใครจะไปเลือกอะไรนะครับ ก็เมื่อกี้เท่าที่ดูก็มีเลือกหลากหลาย หมายความว่าผมจะมี primary structure หน้าตาอย่างนี้เนาะ สมมุติเลือกเอา AY ก็ได้ แสดงว่าโครงสร้างผมจะเป็น แบบนี้เนาะ และถ้าเราเลือก AY หมายความว่าผมกำลังจะวิเคราะห์โครงสร้างหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม คราวนี้ถ้าโครงสร้างมัน เกิด แรงแบบนี้เราก็อาจจะมองเห็น การเสียรูปประมาณนี้เนาะ แล้วก็จุดที่มัน critical สำหรับเราก็คือก็เอา ไปเอาตัวไหนไปเรียนนั้นล่ะ แสดงว่ามันก็คงต้องไปดูการเสียรูปที่นั่นแหละนะอันนี้คือจุดสำคัญนะ บอกมี delta A dash กับ delta A double dash ใช่ไหม อันนี้ทุกคนก็คงทำมาได้แล้วก็คงได้เงื่อนไขบอกว่า โอเค จากตรงนี้ มันทำให้ผมได้ delta A dash บวก delta A double dash แล้วกลับไปเป็นรูปตั้งต้นคือมันเป็นศูนย์ สองรูปนี้เมื่อกี้ก็บอกว่าจะไปใช้วิธีอะไรก็ได้ใช่ไหม ซึ่งเมื่อหลายคนเริ่มลงมือก็จะเริ่มพบว่าถ้าเลือกวิธีไม่ค่อยเหมาะชีวิตจะเริ่มเหนื่อย นะ มันก็จะต้องวิเคราะห์ละเอียดหลายรอบ คราวนี้ถ้าเราดู สมมุติ ผมใช้ virtual work ถ้าผมใช้ virtual work ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าแหมตอนที่เรียน deflection นะอาจารย์ virtual work วิเคราะห์สองรอบอะไม่เอาดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็น classic Gano วิเคราะห์รอบเดียวใช่ไหมหรือถ้าเป็น conjugate beam ก็ทีเดียวก็อาจจะมี tendency มีแนวโน้มว่าเลือกแบบนั้นดีกว่า อันนี้ลองดูถ้าเราเลือกใช้ virtual work virtual work หมายความว่า ผมวิเคราะห์โครงสร้างนี้รูปหนึ่งใช่ไหม ถ้าใช้ virtual work นะ อันนี้ วิเคราะห์หา m ใหญ่ใช่ไหม อันนี้คือหากใช้ นะ เมื่อวิเคราะห์หา m ใหญ่ได้ เนื่องจากแรงจริงอันนี้ อีกอันหนึ่งที่คุณต้องทำคือ คุณอยากจะหาการเสียรูปที่ไหน คุณใส่แรงหนึ่งหน่วยใช่ปะ ถูกปะ คุณใส่แรงหนึ่งหน่วยเพื่อวิเคราะห์หา m เล็กถูกไหม โอเคเนาะ แสดงว่า รูปนี้คุณได้ m1 รูปนี้คุณได้ m2 ถ้าเป็นรูปนี้คุณจะได้ m1 รูปนี้คุณจะได้ m2 โอเคเนาะวิเคราะห์2ทีแล้วเนาะ พอมารูปข้างล่าง เราก็บอกว่าอ้าวจะหาการเสียรูป delta A double dash ก็ต้องวิเคราะห์ รูปนี้สิ ใช่ไหม มันก็ฟังดูเหมือนกับว่า ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ วิเคราะห์หา m ใหญ่ของรูปนี้ แล้วไง อันที่สองก็ ทำอะไร คุณก็จะพบว่า คุณสามารถใช้รูปนี้ได้เหมือนกันถูกไหม หา m1 m2 เล็กนี้ได้เหมือนกันใช่ไหม แล้วถ้าคุณตั้งสติดีๆนิดนึงคุณก็จะพบว่า ไอ้รูปเนี้ย หรือไอ้รูปเนี้ย จริงๆมันคือรูปนี้นั่นแหละ เพียงแต่ว่าเมื่อผมหา M1 แบบนี้ได้ ซึ่งมันเกิดจากแรง1หน่วย แต่ไอ้นี่มันเกิดจากแรง ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือลบ AY หน่วย แสดงว่าไอ้ M ใหญ่เนี่ย จริงๆไม่ต้องเสียเวลาไปหาใหม่ใช่ไหม แล้วคุณก็จะพบว่าจริงๆแล้ว3กระบวนการนี้คือมันหาทีเดียว ถ้าเข้าใจ แต่ถ้าคุณลุยด้วย จะ conjugate beam ใช่ไหม คุณจะได้รูปที่ไม่เหมือนกัน2รูปแน่นอน ถ้าคุณลุยด้วย Castigliano คุณก็จะต้องใส่ แรงที่ไม่เหมือนกัน นะ Castigliano ก็อาจจะถ้าใครจับหลักแบบนี้ได้ก็อาจจะไม่ได้หนักหนามาก เพราะฉะนั้น อันเนี้ยถ้าไม่ได้ลองลงมือทำ มันจะมองไม่ออก วิธีการที่เหลือที่ทำเนี่ยมันไม่ผิดนะครับถูกไหม มันไม่ผิดนะมันทำได้หมดนะไม่มีห้ามนะผมไม่มาบังคับวิธีคุณนะ แต่ผมจะมีปริมาณข้อสอบประมาณหนึ่งซึ่งถ้าคุณเข้าป่าไปเยอะๆคุณก็จะมีเวลาไม่พอ ใช่ไหม เท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นถือบอกว่าพวกนี้ จะเรียนรู้ได้ก็คือต้องลงมือทำ แล้วก็ สรุป กับตัวเองว่าเฮ้ย เราเรียนรู้อะไรจาก ไอ้ที่เราลงแรงนี้ไปบ้างรอบนี้ แล้วเราจะ เปลี่ยนอะไรจากมันได้บ้างไหม นะ ขอมาพูดตอนท้ายๆจะได้ไม่ทำให้พวกเราทุกคน เสียโอกาสในการลองแต่อันนี้เอามาให้เห็น นะ